ครับเราอยู่ที่ตลาดคลองถม หนองค้อชลบุรีนะครับ นี่แต่เช้าเลย รองเท้าสวยๆ รองเท้าก็สวยครับคู่นี้ขายเท่าไหร่
ตัวนี้ตัวนี้คีปโรงงานอยู่ในเครือสหพัฒน์
คีบเลยนะ
คีบเลยนะ
อ่า
โรงงานอยู่ในเครือสหพัฒน์เป็นพัน
เอออันนี้ขายเท่า
พันหกป่า
พันหกกว่าใช่ไหมนี่
แต่เราไม่ขายเราจะขายแค่สามร้อย
ขายแค่สามร้อยเออ
ตลาดเราตลาดของเราขายของถูก
เออ ครับ ครับก็มีของมาขายหลากหลายเลยนะครับ นี่ซึ่งเป็นของมือสองนะครับ นี่ เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูไปเลือกไปหาดูนะครับ ว่ามีอะไรกันบ้างนะครับ ครับ สวัสดีครับ ผม Phaisan นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดของผม วัดหนองฆ้อนะครับ อยู่ที่ ชลบุรีครับ ครับด้านหน้านี้นะครับ ผมเห็นมีเป็น ลักษณะเป็นอะไหล่อะไหล่มือสองนะครับ หลายอย่างเลยนะครับ นี่ เครื่องมือช่างก็มี ครับ มีหลายอย่างเลยครับ แม่แรงก็มีนะครับ ตรงนี้เป็นของถมมือสองครับ ของถมมือสองครับ โอ้นี่ขนาดหน้าตลาดนะครับ ขนาดหน้าตลาดนะครับ ข้างในดูเห็นไหมครับ นี่หน้าตลาด เดี๋ยวเราดูหน้าตลาดก่อนว่าเขามีอะไรขายกันนะครับ อ๋อก็มีหลายอย่างเลยนะครับ เนี่ยบริเวณนี้ ครับ เดี๋ยวค่อยเข้าไปข้างในครับ ตอนนี้ดูหน้าตลาดก่อนนะครับ ดูหน้าตลาดสักนิดหนึ่งก่อนนะครับ เนี่ย อ่า ร้านนี้เป็น มีอะไรนะครับ มีหม้อข้าว เตากระทะมีหมดครับนี่ เสื้อผ้าก็มีนะครับนู่น มองเห็นอยู่ข้างหลังนู่นเสื้อผ้าครับนี่ข้างหลังนั่นครับ ครับบริเวณหน้าตลาดนะครับ เนี่ยก็จอดรถมอเตอร์ไซค์กันเต็มเลย แล้วก็มีที่จอดรถกว้างขวางมากเลยครับ ไป เดี๋ยวเราเข้าไปดูข้างใน นะครับ เอ่อที่นี่มีทั้งของใหม่และของเก่านะครับ มีทั้งของใหม่และของเก่า นะครับ อันนี้ก็เป็นของใหม่นะครับ มีสว่านเครื่องเจียร์อะไรต่างๆนะครับ เครื่องตัด อันนี้มีหมดเลยนะครับ เป็นของใหม่นะฮะอันนี้ร้านนี้เป็นของใหม่ ครับอ่าเห็นฝั่งนี้นะครับ ฝั่งนี้รองเท้าก็มีครับนี่ นะ รองเท้าก็เป็นรองเท้า safety เนาะ เป็นรองเท้าหัวเหล็กเนาะ รองเท้าหัวเหล็กก็มีครับนี่ ครับ ไปเราไปดูด้านใน โอ้ตลาดใหญ่มากเลยครับ ใหญ่มากๆนะครับ ครับใหญ่มากเลย เราจะไปซอยไหนดีก่อนนะ อ๋อเดี๋ยวแวะเข้าไปดูซอยนี้หน่อย เข้าไปดูซอยนี้หน่อย ซอยนี้ โอ้ของใหม่ก็มี นะครับ
เขาบอกว่ารอบที่แล้วอ่ะ
ไปเราแวะเข้าไปดูฝั่งทางนี้ อ๋อผมเดินเลยมาซอยหนึ่งครับ ครับอะไร จะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นเครื่องมือช่าง ครับบริเวณนี้ก็เป็นเครื่องมือช่างแล้ว ครับมีตั้งแต่ชิ้นเล็กจนชิ้นใหญ่นะครับ ครับร้านนี้ก็เยอะครับนี่ ขายดีขายดีครับแม่ค้าบอกขายดีขายดีนะ วันนี้ฝนไม่ตกไม่ต้องกลัวขายดีแน่นอนนะ ครับอันนี้ก็เป็น เป็นเครื่องมือช่างมือสองครับนี่ มีสว่าน เครื่องเจียอะไรเมืองต่างๆนะครับ ค้อนก็มีเห็นไหมครับนู่น ค้อนก็มี นะครับเครื่องจี้ปูนมีหมด อ๋อ นะครับดูฝั่งนี้หน่อยฝั่งนี้ก็จะเป็น หัวหน้าหน้าผมให้เป็นโซ่นะครับโซ่ยาวๆโซ่ นะครับ ปั๊มน้ำก็มีครับ ปั๊มน้ำ นะครับ หลายอย่างนะครับ ก็เป็น มือสองนะครับเป็นของถมนะครับ เป็นของถมก็ มาเดินเลือกซื้อกันได้นะครับ ตลาดแห่งนี้เขาบอกผมได้ข้อมูลมาเขาบอกก็ มีขายเฉพาะวันอาทิตย์นะครับวันอาทิตย์ ตั้งแต่เช้าจนถึง เที่ยงวันนะครับ ไปแล้วเข้าไปดูด้านใน โอ้ตลาดใหญ่มากๆเลยครับตลาดใหญ่ นะครับแล้วก็ ตอนนี้หกโมงเช้านะครับหกโมงเช้าคนเยอะแล้วนะครับ ฝั่งทางนี้ รองเท้าครับรองเท้ามือสอง นะครับรองเท้าเต็มเลย โอ้รองเท้านะครับแล้วคู่ก็ไม่แพงครับต้องมาเลือกเอาเองนะครับ ฝั่งทางด้านนี้ ครับอันนี้ก็เป็น เป็นเสื้อผ้าทหารนะครับชุดทหารมี นะครับ ตรงนี้ผมเห็นมีเป็นกล้องด้วยเป็นกล้องด้วยนะดูกล้องหน่อย เห็นไหมครับก็เป็นกล้องนะครับก็คงต้องซื้อไปเป็นอะไรนะครับ น่าจะเป็นกล้องฟิล์มด้วยนะครับนี่ นะครับอันนี้ก็จะเป็นเสื้อผ้าทหารนะครับ เสื้อผ้าทหารนะครับชุดเดินสนามนะครับชุดเดินป่านะครับมีหมดนะครับที่นี่ ครับอันนี้เป็น ชุดเดินป่านะครับเสื้อผ้าทหารนะครับเต็มเลย นะครับ อันนี้ไม่ใช่ เอ็ม สิบหก จริงนะครับอันนี้เป็นแบงก์กันนะ นะครับบีบีกันนะโอเคนะครับเป้ก็มี เป้ก็มีหลายอย่างให้เลือกครับนี่ ครับ เสื้อผ้าทหารนะครับเต็มเลย นะครับ ราคาย่อมเยาวนะอยู่ที่ตลาดหนองค้อนะ มีเฉพาะวันอาทิตย์ เช้าวันอาทิตย์ถึงเที่ยงใช่ไหมถึงเที่ยง อ๋อ ครับขอให้ขายดีๆครับ ครับอ๋อนี่มีเต็มเลยเป็น ชุดทหารนี่ครับ นะครับเป็นชุดทหารนะครับ หมวกก็มีอะไรก็มีครับนี่ ครับ อันน่าสนใจคืออะไรยกขึ้นมาดูน่าจะเป็น สำหรับต้มน้ำต้มอะไรนะครับ
หนักนะ
หนักใช่ไหมเป็นเหล็กด้วยครับนี่อ๋อโอ้เอาไปต้มมาม่าดีไหมเนี่ย อันนี้เตารีดครับ เตารีด <laughs> ครับ นาฬิกาก็มี นะครับ กรอบรูป นะครับ โอ้มีทุกอย่างเลยครับที่นี่ ครับ แล้วก็เป็นตลาดอะไรที่ใหญ่มากๆนะครับที่เห็นไหมครับที่ ข้างในมีหลายซอย ครับหลายซอกหลายซอยมากๆเลย ครับ เดินเดินก็ เป็นชั่วโมงนะครับกว่าจะรอบไม่รอบด้วยนะครับ ดูท่าทางแล้ว นะครับ บริเวณนี้เดี๋ยวดูอันนี้หน่อย ครับ อันนี้ก็จะเป็นล้อต่างๆนะครับ พวกล้อ นะครับอันนี้ก็เป็น เครื่องมือช่างนะครับ ประแจจับแป๊บ ครับมีหลายอย่าง อ๋อเป็นเครื่องมือช่างนะครับ ฝั่งทางด้านนี้เป็น กับ อะไรมอเตอร์ไซค์ครับ มอเตอร์ไซค์ นะครับเต็มเลยนู่น นี่ขนาดหกโมงเช้านะครับ หกโมงเช้าก็ นะครับลูกค้าเยอะเลยครับเนี่ยมาหาซื้อกันนะครับ ครับของก็มีหลากหลายนะครับโน้ตบุ๊กก็มีลำโพงก็มีนะครับนี่ ที่น่าสนใจคือ อ่าโน้ตบุ๊กตัวนี้ครับนี่แล้วก็มีของอย่างอื่นด้วยนะครับนี่ น่าสนใจทั้งนั้นเลย นะครับนี่ น่ามาเลือกดูครับนี่บริเวณนี้ครับ มีแต่ของสวยๆงามๆทั้งนั้นเลยนะครับนี่
Phaisan อ๋อหมายถึงเรื่องออสโอเอส
นะครับ อ่าครับผมครับนี่ครับนี่กดไลค์ให้เลยนะครับนี่พ่อค้านะครับนี่รองเท้าสวยๆ รองเท้าก็สวยครับคู่นี้ขายเท่าไหร่
ตัวนี้ตัวนี้คลิปโรงงานอยู่ในเครือสหพัฒน์
คีบเลยนะ
ชี้ไปนะ
อ่า
โรงงานอยู่ในเครือสหพัฒน์เป็นพัน
เอออันนี้ขายเท่า
พันหกป่า
พันหกกว่าใช่ไหมนี่
แต่เราไม่ขายเราจะขายแค่สามร้อย
ขายแค่สามร้อยเออ
นี่ตลาดเราตะขาบของเราขายของถูก
เออ ครับเราขายของถูกนะ
ฝั่งนู้นจะเป็นเกงห้าสิบบาทใส่แล้วไม่ได้นอน
เออ อ๋อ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 
สวยไหม
สามร้อยบาทสวยมากใส่ได้หรือเปล่านะ อ่าก็ร้านนี้
ผู้ติดตามเยอะเนี่ย
น้องเขามี เขามีขายหลายอย่างหลายอย่างนะครับโน้ตบุ๊กก็มีครับนี่ โน้ตบุ๊กก็มีนะครับ อ๋อนี่ก็มีเยอะเลยครับนี่ นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็น เป็นท่อยางต่างๆนะครับที่ใช้กับเครื่องยนต์นะครับนี่ ยางขอบประตูอะไรต่างๆมีหมดนะครับ นะครับนี่ ลูกยางต่างๆอุดตัวถังรถยนต์นะครับนี่ ดูได้มาเลือกกันได้นะครับ ยางหุ้มหัวเกียร์อะไรต่างๆมีทั้งนั้นเลยครับนี่มันต้องมาเลือกเอง นู่น เยอะเลยครับ ครับร้านนี้ก็น่าสนใจครับมีหลายอย่างนะครับ มีกีตาร์กีตาร์โปร่งด้วยนะครับ ก็ต้องไป ซ่อมมาหน่อยนะครับ ครับ อ๋อมีกระเป๋ามีเสื้อผ้ามีกางเกงต่างๆนะครับ นะครับคนมาเลือกกันเยอะเลยนะครับ อ่าครับร้านนี้ก็จะมีเป็นเครื่องเดินป่านะนี่เป็นมีดเนาะมีด นะครับ อยู่ที่ตลาดหนองคอครับนี่นะครับ เป็นไงขายดีไหมครับ พอได้นะพอได้นะวันนี้ฝนไม่ตกนะอ้าว อัดโอเคโอเคครับผม ครับตรงนี้ก็มีหลายอย่างครับนี่มีพัดลมแอร์นะครับนี่ มีแผงโซลาร์เซลล์ นะครับ แล้วก็ อะไรเครื่องสุขภัณฑ์อะไรต่างๆนะครับมีเต็มเลยนะครับนี่ สายชำระสายฉีดอะไรต่างๆสาย นะครับฝักบัว นะครับมาเลือกกันได้เลยนี่เต็มเลยนะครับ ร้านนี้มีครบเลยครับนี่มีเสื้อผ้าด้วย เสื้อผ้า ข้างล่างเป็นอะไรครับ หม้อข้าวเตากระทะ นะครับหม้อต่างๆครับมีช้อน กระทะ เต็มไปหมดเลยครับ ร้านนี้ได้ชื่อว่าจิปาถะจริงๆครับนี่รองเท้าก็มีนะครับนี่ นะครับ รองเท้าทุกอย่างเลยนะครับบอกทุกอย่างเลย นะครับไดร์เป่าผมเป่าผมไดร์เป่าผมอ่า กระติกน้ำร้อนนู่น ครับ ร้านนี้ขายเยอะมากเลยครับนี่นะครับ ครับนี่หลายอย่างเลยนะครับ ตรงนี้ก็น่าจะเป็นของใหม่นะครับ ตรงนี้เป็นเครื่อง mix นะครับนี่ใครชอบเครื่องเสียงก็มีเครื่อง mix ด้วยนะ อ๋ออันนี้ก็จะเป็น พัดลมแอร์ครับ พัดลมแอร์มีมอเตอร์นะครับ สว่านเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะครับที่เป็น อ่าเป็นของมือสองนะครับ รอกก็มีนะครับรอกตัวใหญ่ๆเลยนี่ นะครับ มีทุกอย่างครับร้านนี้นะครับ เครื่องเชื่อมก็มีผมเห็นมีเครื่องเชื่อมด้วยนู่นเครื่องเชื่อมนะครับ ครับ อ่าอันนี้เป็น เครื่องมือช่างครับต่างๆมีเยอะแยะนะครับนี่ มีให้เลือก นะครับ เยอะแยะมากมายนะครับ อยู่ที่ตลาด หนองฆ้อศรีราชาชลบุรีนะอ่าครับผม ครับหนองฆ้อนะตลาดเช้านะมีมีถึงเที่ยงเนาะ ถึงเที่ยงถึงเที่ยงอ๋อ อ๋ออ๋ออ๋ออันนี้เป็นอะไรแอร์นะพัดลมแอร์ต่างๆนี่ครับเยอะแยะมากมายนะครับ ราคาเป็นกันเองครับ มาชอบใจก็ต่อรองกันไปได้นะชอบใจก็รับของกันไปเลยครับ ร้านนี้ก็จะเป็น มีเข็มขัดกระเป๋า แว่นตานะครับมีบท มีทุกอย่างนะครับ ครับฝั่งนี้จะเป็นตรงนี้น่าจะเป็นของใหม่นะครับเป็นพวกเครื่องไฟฟ้านะครับนี่ ครับตรงนี้ก็จะเป็น ไฟท้ายรถกระบะรถเก๋งนะครับนี่นะครับทุกรุ่นนะครับใครต้องการรุ่นไหนก็มาเลือกเอานะครับ ครับ ร้านเบาะก็มีนะครับ ครับโซนนี้ก็จะเป็นโซนเสื้อผ้าครับเสื้อผ้าก็มีเยอะเลยเสื้อผ้ามีเยอะมากนะครับ มีทั้ง มือหนึ่งมือสองนะครับมีให้เลือกเยอะแยะมากมายนะครับ ร้านนี้นี่ครับ ครับ มี ยีนจากเกาหลีจากญี่ปุ่นด้วยนะครับร้านนี้ก็ ต้องมาเลือกเองนะครับเป็นมือสองเกรด เอ เอ นะครับนี่ ร้านนี้นะครับ ร้านนี้ นะครับ พ่อค้ารูปหล่อ ครับ โอ้โหเยอะมากเลยเยอะมากนะครับนี่ นะครับราคาก็ตามนี้ครับนี่ นะครับราคาเขาตามนี้เลยนะครับแขนยาวแขนสั้นเสื้อมีหมดนะครับ โอ้ร้านนี้เยอะนะครับอยู่ที่ตลาดหนองฆ้อนะครับนี่ ครับก็อย่างที่ผมบอกครับ ที่ตลาดแห่งนี้เขามีสินค้าหลากหลายด้วยนะครับที่นำมาขายนะครับ ที่ปาถะจริงๆเลยครับทุกอย่างมีมือหนึ่งมือสองอะไรต่างๆมีให้เลือกนะครับแล้วก็ตลาดนี่ เปิดเฉพาะวันอาทิตย์นะครับตั้งแต่ตีห้า จนถึงเที่ยงวันนะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าซอยนี้เข้าไปดูในซอยนี้อีกหน่อยว่าเขาจะมีอะไรอีกบ้างนะครับไป
จี พี เอส ก็มีนะกลับเองนะครับกลับเอง
อ่า ครับโอ้ร้านนี้มีโดรนขายด้วยนะครับนี่มีโดรนด้วยนะ ครับ
มีโดรนมีโดรนธรรมดาบัสเลต
มีโดรนนะ อืม
จีพี
ลุลุ
เอสตีลังกาได้
อ่าครับรุ่นนี้ต้องมีใบอนุญาตเรียบร้อยนะ
เอาไม่ต้องมีครับมันเป็นเอ
ไม่ต้องมีใช่ไห่ม
อของฝึกหัดเล่นครับ
อ่าอ่าอ่าโอเคโอเคครับรุ่นนี้ไม่ต้องมีใบอนุญาตครับนี่
ไม่ต้องมีใบอนุญาต
ไม่ต้องมีใบอนุญาตครับเพราะว่าเป็นกึ่งของเล่นครับ
มีใบอนุญาตมันต้องมีเลขเลข
ครับ
เลขเอ่อโดรน
อืม อ่าครับผมครับ
ติดแล้วไม่มีโอกาสเอาออกนะครับเอาออกไม่ได้ครับกาวตัวนี้
ครับ อันนี้เป็น
อ่ามาถ่ายกาวบ้างครับ
ยีนมือสองครับนี่ยีนมือสองก็มีขายครับนี่ครับก็
ครับ
วางกัน
อ่าเชิญครับยูทูบยูทูบ
กับพื้นอย่างนี้เลยนะครับนี่มาเลือกหากันได้
มาถ่ายตรงนี้มันก็ได้ครับอ่านี่กาวครับ
นะครับ อ๋อ
กาวมหัศจรรย์
อันนี้ครับ อันนี้ไม่ได้ขายนะครับอันนี้เขาขายกาวครับ
ขายกาวครับติดถังน้ำมันรถได้หม้อน้ำได้มีเจ้าเดียวในประเทศไทย
<laughs> นะครับ อ๋ออ๋อ ครับผมอืม
ดีกว่าของนอกของนอกตั้งไฟไม่ได้ของผมตั้งไฟได้ครับ
ครับ ครับ อ๋อนี่ครับ
ครับ
ซ่อมได้ทุกอย่างครับโอ่งอ่างกระถางครกหมดเลยนี่ครับนี่นะครับ
ทุกอย่างครับ มาเลย เออมาเลยไม่ผิดหวังครับ
อ่า ซ่อมได้ทุกอย่างนะครับนี่
แต่กระเบือหักยังต่อได้เลย
สักกระเบือหักยังซ่อมได้เลยครับนี่นี่ครับ
มีประหยัดประหยัดเงินคุณพี่ประหยัดเงินในสังคมได้เยอะ
เออ ครับผมครับครับครับ
ครับขอบพระคุณมากครับ
ขอบคุณครับ ครับ
ครับ
อ๋อร้านนั้นก็ขายกาวนะครับ
จุดหม้อน้ำถังน้ำมันรถ
อ่า
ครับ
อันนี้ก็จะเป็น มือสองเหมือนเดิมนะครับมีหลายอย่าง นะครับ
ครับอ๋อครับผมพี่ขอบคุณมากครับ
เขาก็มาเลือกกันนี่ครับ
อุดหม้อน้ำถังน้ำมันรถครับเชิญครับนะเชิญได้เลยไม่มีคำว่าผิดหวัง
อันนี้ก็จะเป็น อ๋อเป็น เป็นกล้องครับ
หนึ่งร้อยบาท
เป็น body กล้อง
กับทางวัดหลวง
รุ่นเก่านะครับ
ผิดหวังไม่ต้องมาพูดตรงนี้ไม่มีคำว่าผิดหวัง
รุ่นเก่า ครับ บริเวณนี้ก็จะเป็น
มีแต่สมหวังนะครับ
สมาร์ทโฟนนะครับ
วันนี้
ไม่ได้ถั่วทอดไม่
วอลต่างๆนะครับเนี่ย ครับ
ซื้อไปผิดหวังเอามาคืน
มีหลายอย่างนะครับ
เอามาคืนได้ครับแต่กาวตัวนี้เป็นกาวมหัศจรรย์กาว
ครับ
นะครับหนึ่งร้อยบาทนะครับ
เทวดา
ครับแล้วก็
บัตรการกุศลนะครับร่วมทำบุญกับทางวัดของเราหนึ่งร้อยบาทนะครับเป็น
ร้านนี้ ห้ามมีเรื่องกับเจ้าของร้านเด็ดขาดเลย
หม้อน้ำรั่ว
บัตรการกุศล
นะครับ
ถังน้ำมันรถรั่วที่ซื้อใช้
นะครับ
<laughs> นะครับ
ได้เลยไม่มีคำว่าผิดหวัง
นะครับบัตรการกุศลนะครับ
<laughs> ครับ ทั้งมีดทั้งอะไรเต็มไปหมดเลยครับนี่
ของเรานะครับเดือนหน้านะครับนะฮะเทียนพรรษานะครับ
นะครับหลายอย่างเลย นะครับ อืม อันนี้โทษ
ปีนี้จัดสี่วัน
อันนี้ไม่ใช่ไว้เกาหลังนะอันนี้ ไว้สำหรับ
ลุ้นของรางวัลมากมายนะครับนะ
จกฟางหยึกหญ้าเนาะอ่าอ่าอ่า
งานช้อนไข่นะครับมีรำวงย้อนยุคนะครับมีงานจัดร้าน
อ่าอ่าโอเคครับนี่หลายอย่าง
นะครับ
ประโยชน์หลายอย่างเลยครับ
นะครับมีของรางวัลมากมายมีงานจัดร้านนะครับมี
อ๋อมีดคมๆครับนี่ ครับร้านนี้อย่างที่ผมบอกครับ
งานช้อนไข่นะครับมีออกรถจักรยานยนต์ทุกวันนะครับของรางวัลมากมายมากมายนะฮะ
ห้ามมีเรื่องกับเจ้าของร้านเด็ดขาดเลยนะครับนี่ นะครับดูนะครับเล่มนี้ ลองดึงมาเห็นไหมครับโอ้โหใหญ่มากเลยครับนี่
รวบรวมทุนทรัพย์นะ ที่ท่านทำบุญมานะครับมี
ครับยังไม่สุดเลยครับบีบี
เห็นแน่นอนนะครับตอนนี้ก็ปูกระเบื้องลงศาลานะครับ
นะครับนี่ ครับ ใหญ่มากๆเลยเล่มนี้นะครับนี่
ในใจนะครับ
ครับอันนี้ก็ร้านนี้ก็มีหลายอย่างครับนี่นะครับ
ใช่ครับคล้ายๆนะเป็นบัตรการกุศลนะครับ
มีหลายอย่างเลยนะครับพี่
เราจะหมุนวงล้อนะครับนะ
นะครับ
ซื้อไว้นะครับเขียนชื่อเขียนเบอร์โทรไว้ถึงบัตรหายเดี๋ยวผมโทรตามเองนะครับไม่ต้องกลัวครับเหมือนสลากพัดเลยนะฮะเขียนเบอร์โทรไว้ชัดเจนนะครับ
อ๋อครับเนี่ย เป็นบีบีกันนะครับปืนอันนั้น ครับ รอกตกปลาก็มีครับนี่รอกตกปลานะครับนาฬิกา
มีต้นกล้วยอยู่ นะครับเลือกได้เลยนะครับหนึ่งร้อยบาทร่วมทำบุญกับวัดของเรานะครับนะครับเป็นบัตรการกุศลนะครับ
ครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูด้านในกันอีกหน่อยนะครับ
บุญกับทุกท่านด้วยนะครับที่
ร้านนี้น่าจะเป็น
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับ
เสื้อผ้าครับอ๋ออันนี้เป็น
นะฮะ
เสื้อแบรนด์ครับอย่างที่ผมบอกตรงนี้เป็นเสื้อแบรนด์
วันนี้อากาศก็
นะครับ ก็มีหลายยี่ห้อ
น่าจะ ร้อนนะฮะ
หลายแบรนด์มีให้เลือกกันนะครับนี่
แดดเริ่มมาแล้วครับแดดจะสอยให้ความระมัดระวังนะครับ
เต็มเลยเขาเลือกกัน นะครับ เพราะเขาขายไม่แพงด้วยนะครับตามราคาตามที่ป้ายที่เขาเขียนบอกไว้นี้ครับ
กระเป๋าสตางค์ของค่านะครับ นะครับเก็บไว้ให้ดีนะครับ
ครับ โอ้ร้านนี้คนเยอะเลือกกันเต็มเลยนะครับนี่ ไม่ต้องไปถึงสระแก้วลงเกลือสระแก้วครับ มาที่ศรีราชานะครับ
ทุกท่านที่มี
ตลาดวัดหนองฆ้อก็ได้แล้วครับมาเลือกกันได้ได้นะครับ ไปครับเดี๋ยวเราเดิน เข้าไปดูด้านในกันอีกหน่อย นะครับ ครับอย่างที่ผมบอกครับตลาดใหญ่มากๆเลย เดินยังไม่ครบเลยครับเนี่ย ครับเดี๋ยวเราแวะไปดูฝั่งนี้หน่อย โอ้ฝั่งนี้เป็นเสื้อผ้าครับเขาเลือกกันเต็มเลย เห็นไหมครับ อันนี้เป็นเสื้อผ้า นะครับเขาเลือกกันเต็มเลยนะครับเนี่ย
เอาเล่นเลยนะครับเอาเล่นก็ได้นะฮะมีเลขในใจนะครับ
ครับ ครับ
การกุศลนะครับ
ตัวละยี่สิบบาทครับนี่
กรกฎานะครับ
ตรงนี้เขาก็เลือกกันเยอะนะครับนี่
หนึ่งร้อยบาทนะครับ
ครับทุกชิ้นยี่สิบบาทก็เลือกกันแบบ
ด้วยนะครับได้ลุ้นของรางวัลด้วยนะครับ
ตามอัธยาศัยครับ ชอบอันไหนก็เอาไปนะครับ
ไม่แน่ใจมีคนบอกนะครับไม่เอาสีแดงเอาสีอื่นนะฮะ
มีรองเท้า ไม่ใช่รองเท้าดินาฬิกา อ่า เดินไม่รู้จักเบื่อแล้วครับนี่เพราะมันมีหลายซอยนะครับเดินกันไปได้เรื่อยนะครับ ครับตรงนี้ก็เป็นอีกร้านหนึ่งนะครับนี่ ก็ มีหลายอย่างเหมือนกันนะครับตรงนี้เท่าที่ผมเห็นก็จะมีเป็นพวกสายชาร์จพวกอะไรนะครับ นี่ เห็นตรงบนตรงโน้นรองเท้าก็มีนะครับรองเท้าก็มี หนังสือนะครับ หนังสือ ครับหนังสือหนังสือก็มีครับเนี่ยคนที่ชอบหนังสือนะครับก็มาเลือกหนังสือได้นะครับ ตรงนี้ก็เป็น เครื่องมือช่างนะครับนี่เครื่องมือช่าง นะครับเครื่องมือช่างนี่หลายอย่างนะครับ กองเป็นภูเขาเลยนะครับเครื่องมือช่างเต็มเลยนะครับ ครับหลายอย่างนะครับนี่ ครับ ต้องมาเลือกกันเองครับนี่ นะครับ ครับ ตรงนี้ ผักก็มีนะครับนี่ ล้อมอเตอร์ไซค์ อ่างซิงค์นะครับแล้วก็ เบ็ดตกปลาก็มีนะครับ อ่างซิงค์ที่ใช้ในบ้านนะครับนี่ก็มาเลือกกันได้ไปดูด้านในกันอีกหน่อย โอ้ มีหลายซอยมากๆครับหลายหลายซอกหลายซอยนะครับนี่ ไปเดินกันไปดูนะครับ
แล้วก็มีงาน
นะครับ ร้านเครื่องประดับก็มีหลายอย่างนะครับ นี่ครับ อืม ครับอันนี้ก็เป็น ครับ ร้านนี้ก็เป็นเครื่องหนัง เครื่องหนังก็มีหลายอย่างครับนี่มีให้เลือกนะครับ ครับก็เป็นเครื่องมือช่างนะหลายอย่างเลยนะครับนี่ มีหลายอย่าง ครับ
ท่านไม่มานะครับ
ครับก็อยู่ที่ วัดหนองฆ้อนะครับศรีราชา จังหวัดชลบุรีครับมี ของมาขายหลายอย่างนะครับ